หลังจากกองทัพเมียนมาส่งเครื่องบินรบอย่างน้อยสองลำทิ้งระเบิดในพื้นที่เขตอิทธิพลของทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู พื้นที่กองพลที่หกบ้านตะเปอภูหมู่ที่สองตำบลโมโกรอำเภออุ้มผางจังหวัดตากสามครั้งก็ทำให้ชาวกะเหรี่ยงได้รับบาดเจ็บไปสามคนบ้านเรือนเสียหายหลายหลังนะครับก่อนที่ชาวกะเหรี่ยงกว่าห้าร้อยคนจะหนีภัยการสู้รบเข้ามาที่เขตประเทศไทย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้จัดพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวเอาไว้สองแห่งคือบริเวณพื้นที่ป่าตามแนวชายแดนส่วนผู้หนีภัยส่วนมากตอนนี้ยังไม่ต้องการเดินทางกลับไปนะครับเพราะเกรงว่ากองทัพเมียนมาจะส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดอีกก็อาจจะมีชาวบ้านที่มีบ้านเรือนติดกับชายแดนไทยเมียนมาที่ตอนนี้ยินดีกลับไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยที่สองสี่สองหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดและฝ่ายปกครองอำเภออุ้มผางจังหวัดตากดูแลกลุ่มผู้หนีภัยตามหลักสิทธิมนุษยชนครับ ด้านทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกองพลน้อยที่หกและกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนภายใต้การอำนวยการของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมาหรือว่ารัฐบาลพลัดถิ่นประมาณ สามพัน นายตอนนี้เตรียมความพร้อมรับมือกับทหารเมียนมาครับหลังจากได้รับรายงานมาว่าจะมีปฏิบัติการทางการทหารต่อฝ่ายกะเหรี่ยงและกลุ่มต่อต้านครั้งใหญ่ในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ